หมูกรอบที่แท้เขาทำกันอย่างไร อันนี้เป็นสูตรชาววังนะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสูตรเกลือ นี่ พร้อมฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ กันหรือยังคะ อืม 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 ก็ฉันชอบพี่มันผิดหรือไง ก็ฉันรักในการกินหมูกรอบ เมื่อไรเจอชิ้นไหนไม่กรอบหนึ่งสองสามทีเอามันไปเท เทเยเยเยเทเยเทเทให้หมด <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง THAMMACHAD ทัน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  วันนี้มาดีดอีกแล้วนะคะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าล่าสุดไปหาหมอมาหมอบอกว่า <laughs> ฉันจะได้มีดวงสมพงษ์ในการรับประทานหมูกรอบนะคะแล้วไปหมอที่หาเนี่ยคุณหลายคนว่าโอ้ยพี่ไปตรวจเบาหวานไม่ใช่หมอดู <laughs> ก็ทายบอกว่านี่น้องเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเกณฑ์ได้กินของที่มันแบบเป็นแท่งแท่งแข็งแข็งว้าย เรานึกถึงอย่างไรไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมนึกถึงอะไรเนี่ยทำหน้าแปลกๆนะฉันนึกถึงนี้เลยค่ะหมูกรอบคุณผู้ชมวันนี้นะคะฉันเป็นอะไรที่แบบดีใจมากที่จะแบบลองมาทำหมูกรอบครั้งแรกด้วยตัวเองนะคะปกติอะหมูกรอบกับหมูทอดมันไม่เหมือนกันนะหมูทอดนี่คือเราเอาไปทอดในน้ำมันซึ่งหมูกรอบก็ไปทอดในน้ำมันเหมือนกัน <laughs> ผู้สู่ของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมให้คนตัดต่องงเล่นๆผู้สู่ของเราในวันนี้นะคะ <laughs> อีฉันจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ พูดขนาดนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าอยากเข้าอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้นะครับพร้อมทอดหมูให้ตลอดเวลาเลย <laughs> วันนี้คุณผู้ชมวัตถุดิบอุปกรณ์ง่ายมากนะคะจะเป็นสูตรที่เร่งรัดนะสำหรับเด็กหอหรือว่าคนที่แบบขี้เกียจเหมือนอีฉันนะก็สามารถแบบทำสูตรนี้ได้ไม่ต้องตากแดดนะคะแล้วก็ไม่กรอบด้วย <laughs> วัตถุดิบมีง่ายๆดังนี้เลยค่ะคุณผู้ชมมีหมูนะคะง่ายมากค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีกระเทียมนะคะที่เราจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดในวันนี้มีพริกมะนาวนะคะเนี่ยผักอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ผักชีนะคะแล้วก็มีเกลือนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูแค่นี้เลยค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปวิธีการทำก็ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมอันดับแรกนะอีฉันต้องต้มหมูกันก่อนเลยอีฉันก็จะใช้เป็นน้ำดื่มนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นน้ำดื่มสะอาดสะอาดต้มลงไปให้แบบว่าหมูเราต้มพอสุกพอนะคะคุณผู้ชมพอลวกๆอ่ะให้หนังข้างนอกมันตึงๆนะคะเพื่อที่แบบเวลาเราจะผ่าอะไรเงี้ยมันจะได้ง่ายนะคะเดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จับหมูใส่ไปนี่พูดถึงหมูกรอบหลายครั้งนะฮะที่ฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันน่ะรู้สึกเสียอารมณ์มากนะคะสำหรับบางร้านที่บอกว่าโฆษณาว่าตัวเองเป็นหมูกรอบแล้วก็หลอกลวงผู้บริโภคนะคะกัดไปคือแบบอ้าว เหมือนเคี้ยวเยลลี่ <laughs> ไม่กรอบไม่พอยังนุ่มแถมเด้งแถมเหนียวเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูเลยว่าหมูกรอบที่แท้นะคะเขาทำกันอย่างไรอันนี้เป็นสูตรชาววังนะเขาบอกเลยวังอะไร วังสลม <laughs> คือหม้อเนี้ยเขาบอกเลยว่าเป็นหม้อพี่หนูลี <laughs> หม้อเมื่อกะละมังไหก็ไม่ค่อยมีนะคะก็เผลอหยิบมาใช้บ่อยเหมือนกันจนตอนนี้สภาพก็คือไม่ได้แล้วนะคะก็ขอกราบประทานอภัยนะคะคุณหนูดีด้วยนะมาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเริ่มตอนนี้น้ำก็เริ่มเหมือนแบบเป็นองค์เป็นไอแล้วนะแต่ยังไม่เดือดเพราะฉะนั้นก็รออีกสักแป๊บนึงค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะควันเริ่มขโมงชงเฉงนะคะลงแล้วนะคะคุณผู้ชมไป จุ่ม นะคะก็จะต้มลงไปแบบนี้นะคะคุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนี่คุณผู้ชมวิธีการเช็คนะว่ามันได้หรือไม่ได้นะคะคุณผู้ชมก็รอขึ้นมาแล้วก็ลองส้อมจิ้มจิ้มดูถ้าเกิดมันแทงแบบทะลุเข้าแล้วนี่ก็แสดงว่าได้นะมาเดี๋ยวลองดูหนังก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเห็นไหม มาลองจิ้มดูค่ะจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กยังไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมรอบสอง <laughs> แช่ออนเซ็นกันเปื่อยเลย คุณผู้ชมตอนนี้นะคะอีฉันคาดว่าน่าจะได้แล้วดูคอลลาเจนที่ชั้นผิวหนังมันเซ่ โอ้ยคือปกติเขาแบบต้มให้หนังมันแบบเปื่อยๆแต่ว่าเนื้อข้างในฝั่งนู้นอะมันจะได้แบบไม่ต้องสุกมากนะเพราะว่าแบบมันจะได้จุยซี่เวลายังกัดๆอะไรเงี้ยมันยังมีน้ำอยู่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอันนี้หนังมันก็เริ่มได้แล้วอะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเวลาฉันทิ่มลงไปเนี่ยหนังที่มันได้มันจะเป็นอย่างนี้ว้ายว้าย มันเด้งอะไรขนาดนั้น <laughs> หนังมันเด้งอะนี่แบบนี้นะคะก็จิ้มจิ้มไป เห็นไหมมันก็จะแบบทะลุเลยเป็นชั้นผิวไอ้ขึ้นเดือนตะกี้ อีเวจันไร ก็จะประมาณนี้นะคะหมูของเราก็คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะพรุนพอสมควร <laughs> ถ้าเราอาศัยความแบบเนาะพลังจากก้นบึ้งของหัวใจนะคะคุณผู้ชมทำหมูทอดเจ๊ทำดีไหมนะหมูกรอบเจ๊ทำเปิดร้านหมูกรอบเจ๊ทำ <laughs> ก็หั่นไปให้มันครบชิ้นนะคะคุณผู้ชม ไปจ้า โอเคนะคะคุณผู้ชมและหลังจากนั้นนะคะง่ายมากแกนะคะทำรสชาติแล้วก็ความฟูฟ่องรองฟิวให้กับนางนะคะฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราต้องใส่เกลือแบบก่อนใส่น้ำส้มสายชูแต่ว่าก็ทำตามสูตรที่ในอินเทอร์เน็ตเขาให้มานะคะอันดับแรกนะคะก็จะโรยเกลือนะคะเพื่ออาจจะแบบเพิ่มรสชงรสชาตินะคะให้กับนางหลายๆเจ้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นเกลือเม็ดหยาบนะอันนี้จะเป็นแบบเกลือเนียนๆหน่อยนะฮะก็น่าจะใช้กันได้นี่ นะคะโรยลงไปแบบนี้นะคะให้มันเข้าไปในซอกในซอยมันจะได้มีแบบรสชงรสชาตินะคะนี่ไปแล้วไปแล้วนี่ผมดิฉันก็จะแบบแนบๆให้มันเข้าๆนะคะเข้าไปในรูที่เราจิ้มจิ้มไว้อะไม่รู้เข้าหรือเปล่าแต่ว่าถูๆไปนะคะไถ่ๆนะฮะแล้วเราก็ใช้น้ำส้มสายชูนะคะคุณผู้ชมเทลงไปแบบนี้นะคะให้มันแบบทั่วๆเพราะเดี๋ยวเราจะเอาด้านหลังของมันนะคะคุณผู้ชมมาแบบแนบนะคะนี่มาแล้ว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 ประมาณนี้แล้วก็จัดการนะคะนำ หมูของเรานะคะด้านหนังนะคุณผู้ชมที่จะลงไปในน้ำมันอะแช่นะคะลงไปให้มันทั่วถึงงี้เออและทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
Fifteen minutes later.
โอเคครับคุณผู้ชมกลับมาแล้วนะคะหลังจากสิบห้านาทีขอบอกเลยว่าอีตัวน้ำส้มสายชูฉันไม่รู้ว่ามันไปทำปฏิกิริยาอะไรนะแต่ฉันรู้สึกว่ามันมีคราบเหมือนแบบคราบมันความแตกตัวอะไรเงี้ยออกมาเออฉันว่ามันน่าจะทำให้แบบหนังมันนุ่มขึ้นหรือเปล่าแล้วเวลาแบบเราเข้าไปเวฟอะไรเงี้ยมันก็จะแบบพูดไปแล้วก็กลืนน้ำลายไปนะคะเพราะว่าสัมผัสได้ถึงความกรอบที่มันจะมาตามหลังจากนี้อ่ะคุณผู้ชมต่อไปนะคะด้วยความที่สูตรของเรานะคะคุณผู้ชมเป็นสูตรหม้อทอดไร้น้ำมันคือบอกว่าใช้จริงทำจริงนะคะข้างในก็จะมีแบบร่องรอยอารยธรรมอยู่บ้างนะคะคุณผู้ชมเราก็จะทำการนะคะนำหมูของเราเนี่ยขึ้นมานะคะแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันของเราเลยค่ะดีนะคะคุณผู้ชมใส่ลงไปทั้งชิ้นเลยไม่รู้จะใส่พอหรือเปล่าคุณผู้ชมดูขนาดได้ดีนะบางคนก็แบบเป็นหม้อเล็กหม้อใหญ่อะไรเงี้ยตามขนาดคละไซส์กันไปนี่ก็จะใส่ลงไปยัดลงไปพอและนี่นะคะคุณผู้ชมคือสภาพนะคะหมูที่ฉันยัดน้องลงไปข้างในนะคะให้หนังด้านหนังมันขึ้นมาข้างบนนะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลารังสีมันปล่อยมามันน่าจะปล่อยมาจากข้างบนนะการเข้าหม้อทอดครั้งแรกนะคะครั้งแรกเราจะเข้าโดยใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานานสามสิบนาทีนะคะแล้วระหว่างนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มรอกันวันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดที่บ้านดิฉันนี่คือทำกินตลอดนะคะมาคุณผู้ชมเอาใส่หม้อทอดเลยวันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสูตรเกลือเราจะไม่ใส่น้ำปลาเราจะใส่แค่เกลือนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกนะคะเป็นกระเทียมค่ะกระเทียมนะคะใส่ลงไป แกะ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 ประมาณนี้นะคะกระเทียมจากนั้นก็ตามด้วย พริกค่ะคุณผู้ชมฉันชอบเผ็ดก็คือใส่ลงไปแบบ เผ็ดๆแบบจุกๆนะคะเพราะฉันชอบแบบเผ็ดมากๆนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะใส่ลงไปอีกนะคะพริกพริกพริกก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมจากนั้นก็ตามด้วยรากผักชีนะคะตรงส่วนของรากผักชีนะคะอันนี้จำเป็นต้องใส่นะเพราะว่ามันหอมมากนะคะนี่นะคะรากผักชี แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะคุณผู้ชม รากผักชีทำไมต้องกินรากไม่รู้เหมือนกันนะคะที่อาจจะต้องถามคนคิดค้นนะคะต่อไปนะคะเราก็จะหั่นเป็นมะนาวค่ะคุณผู้ชมไปมะนาวชุบลงไปนะคะเฮ้ยน่ารับทานมากนะคะแล้วหลายคนที่แบบได้ชิมซีฟู้ดรสมือฉันนะเขาจะบอกว่าอุ้ยทำไมรสมือฉันแบบ <laughs> เค็ม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนี่นะคะก็ใส่มะนาวลงไปมีประมาณสี่ลูกก็ใส่ไปให้หมดนะคะคุณผู้ชม รสชาติของซีฟู้ดเนี่ยมันจริงๆมันต้องแบบเปรี้ยวนำนะคะเพราะฉะนั้นแบบรสชาติเนี่ยมันต้องแบบเข้มข้นหน่อยนะคะ ทีมงานดิฉันเขาบอกว่าไปเจอสูตรมาใน TikTok ให้ใส่น้ำส้มสายชูไปด้วยนะคะอีกประมาณหนึ่งช้อนเดี๋ยวลองกะกะดูนะหนึ่งช้อนเอ่อประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เติมเกลือค่ะคุณผู้ชมตัดเกลือนิดนึงนะคะประมาณนี้นะคะเกลือแบบหยิบหยิบมือมันจะขาดไปไม่ได้แล้วรสชาติจะไม่นัวนะคะผงชูรส นะคะใส่ลงไปเราก็จะเริ่มทำการปั่นกันแล้วนะคะคุณผู้ชมเครื่องปั่นดิฉันพร้อมเพรียงมากจากนั้นก็กดปั่นได้เลยนี่ ปั่นให้มันละเอียดนิดนึงนะคะเวลาเราจิ้มเราจ้วงมันจะได้แบบเข้มข้นแต่แดนแตนแตนแต่แดนแตนแตน นี่คุณผู้ชมแล้วแล้วนะคะหมูกรอบของเราก็ดีแล้ว มาดูกันว่า สี่สิบ นาทีผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ และนี่ค่ะคุณผู้ชมมาแล้วนะคะหมูกรอบสูตรเด็ดของอีสานว้าวนี่คุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นความกรอบสัมผัสความกรอบฉ่ำของนางนะอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูว่ามันกรอบขนาดไหนนี่ฟังเสียงเลยนะ เฮ้ยได้ยินไหม นี่คือหมูกรอบที่ถูกต้องมากๆในอุดมคติของฉันนะคะอ่ะคุณผู้ชมไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาลองหั่นชิมกันเลยดูดีกว่านะคะว่าเฮ้ยมันจะกรอบจริงหรือเปล่ากรอบแค่ชื่อเปล่านี่ไม่ว่าเขาเยอะนะถ้ามันไม่กรอบจริงก็น่าจะโดนนะคะนี่จ้ายั่วๆมากเป็นแท่นเป็นสาย นะคะยาวๆแบบนี้ ลงมาละอืมความฉ่ำความกรอบนะจะผ่าให้ดู จึ๊ก นี่เนื้อคือฉ่ำฟินฉ่ำวาวกว่าใคร เห็นไหมคะฉ่ำฟินฉ่ำวาวกว่าใครดูหนังที่มันกรอบนี่สิคุณผู้ชมแล้วอย่าอะไรมากนะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะอืม อืมแบบนี้นะแล้วจากนั้นก็พร้อมฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ กันหรือยังคะอืม อืม อืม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 มาผ่านเรื่องนะคะ อืมอืม อร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีสรุปผลวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเลยอ่ะแล้วคือแบบแต่ละชิ้นก็กรอบคือฉ่ำสม่ำเสมอกันมากต้องอย่ามันเยอะนะหมูกรอบที่ดีฉันว่าเนื้อมันต้องเนื้อมันต้องเยอะหน่อยอ่ะก็หนังมันต้องกรอบนะคะ อืม จ้วงเข้าไปนี่ค่ะเห็นไหมหมูกรอบแบบดีหนึ่งสองสามมาค่ะ อืมอืมฟินมากอะคุณผู้ชมแค่หนัง อืมมาค่ะ อืม ถึงกรอบเอ้ยมะอืม perfect ที่สุด เย้คุณผู้ชมและนี่นะคะก็คือผลประกอบการนะคะธุรกิจหมูกรอบของฉันนี่แบบอืมถ้าเปิดมาก็แบบน่าจะฉ่ำนะเดี๋ยวจะให้ทีมงานลองชิมมาดูดีกว่านะคะว่าหมูกรอบของเราเนี่ยเปิดกิจการเปิดร้านค้าได้ไหมนะคะจะให้เน้นๆนะคะนี่คุณผู้ชมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมฉ่ำๆแบบนี้มาลองดูกันค่ะว่าทีมงานของฉันนะคะจะรู้สึกยังไงอะ สามสี่ไปค่ะ อืม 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 เป็นไง อร่อย ปรบมือค่ะ โอ้ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้หมูกรอบหมูเอยหมูไทยหมูใจนะคะเป็นสวรรค์ของคนอ้วนนะคะหมูกรอบที่ฉันโปรดปรานนะคะก็ฝากคุณผู้ชมนะคะใครที่แบบอุ้ยชอบกินอยากเห็นเมนูไหนในรายการของฉันที่คอมเมนต์มาบอกกันได้โอเคค่ะคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะคะ